อนิเมะที่ทำมาจาก visual novel เนี่ยนะครับมันมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมล่ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของอนิเมะที่ดัดแปลงมาจาก visual novel เนี่ยซึ่งเป็นปัญหาที่โดนบ่นบ่อยมากนะนั่นก็คือการที่นางเอกมันไม่ถูกใจครับเพราะว่าสมัยที่เป็นเกมเนี่ยเขาเลือกได้ใช่ไหมล่ะคนเล่นเนี่ยเลือกได้เลยว่าแบบจะจบกับคนไหนจะเอาคนไหนแต่ว่าพอมาเป็นอนิเมะแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเอา route เดียวใช่ไหมล่ะ route ของนางสักคนหนึ่งอ่ะมาเป็นนางเอกคนที่ไม่ชอบก็จะบ่นกันไปเฮ้ยทำไมไม่เอาคนนั้นมาเป็นนางเอกวะคนนี้ดีกว่าตั้งเยอะอะไรก็ว่าไปก็เลยมีบางเจ้าครับอาจจะหัวใสหรือยังไงก็ไม่รู้นะไม่เอา pure route ครับแต่ว่าทำทุก route ไปเลยมันจะได้ฟินๆกันทุกคนหมดปัญหาไปจริงไหมแต่สุดท้ายก็โดนบ่นอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็จะอ่อนลงใช่ไหมล่ะถ้าเกิดแบ่งไปคนนี้หน่อยคนนู้นหน่อยคนนั้นหน่อยแล้วก็มีฉากจบเป็นของตัวเองเนี่ยมันก็อ่อนมากแต่ก็แลกมาด้วยความหลากหลายนั่นแหละนะครับมีหลาย route ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาทำคลิปแนวนี้นี่แหละนะครับ 7 อนิเมะแนวรักโรแมนติกแบบแบ่ง route ครับเลือกได้เลยว่าใครจะเป็นนางเอกจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมมันเถอะนะครับ เอาล่ะมาที่เรื่องแรกเถอะนะครับถ้าเกิดพูดถึงอนิเมะแนวแบ่ง route แล้วเนี่ยหลายๆคนนะครับจะนึกถึงเรื่องนี้มาเป็นเรื่องแรกเลยนั่นก็คือเรื่องอามากามิ Double S ครับอุบัติรักวันคริสต์มาสเรียกว่าเป็นอนิเมะระหว่างวัยเลยนะเพราะว่าใครที่โตมาดูอนิเมะในยุคนั้นนะครับจะต้องเคยผ่านเรื่องนี้กันมาบ้างเป็นเรื่องราวของตัวเอกครับที่เคยมีปมในจิตใจปมในอดีตเคยโดนสลัดรักในวันคริสต์มาสหลังจากนั้นนี่สติแตกเลยอะไรมันก็เศร้าไปหมดนะครับคนอกหักขังตัวเองอยู่ในตู้เสื้อผ้าวาดดาวเต็มตู้คือเป็นแบบงานอดิเรกที่ถือว่า cool อยู่นะทำไงได้อะคนมันเคว้งอะนะครับแต่ก็กำลังจะได้เจอรักครั้งใหม่นะก็จะได้ไปรู้จักพัวพันกับหญิงสาวต่างๆมากหน้าหลายตานะครับทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเดียวกันในรั้วโรงเรียนก็ตาม step นั่นแหละนะครับในเรื่อง love comedy ในรั้วโรงเรียนก็จะทำความรู้จักกันพูดคุยเข้าไปให้การช่วยเหลือปักธงสุดท้ายก็ปิด job และส่วนใหญ่ของเรื่องนี้เนี่ยก็จะจบลงในวันคริสต์มาสนะครับคือมันเป็น flagship ของเรื่องเลยเดทสุดท้ายต้องจบในวันคริสต์มาสคือถือว่า romance นะและส่วนใหญ่ก็จะจบฟินๆกันทุก route ด้วยไม่มีใครต้องเสียใจเพราะว่ามีการแบ่ง route ไงผู้กำกับบอกเอาไปคนละสี่ตอนแล้วกันพูดถึง route แล้วก็เส้นทางต่างๆในเรื่องนิดนึงแล้วกันนะเอาเท่าที่จำได้นะครับมันจะมี route เด่นๆก็คือ route ของรุ่นพี่ใช่ไหมครับที่เป็นดาวโรงเรียนคือคนนี้สุดยอดมากนะผมจำได้สนิทใจเลยแล้วก็มี route ของเพื่อนสาว tomboy ที่ซี้มากๆมีรุ่นน้องขี้อายแล้วก็รุ่นน้องผมสั้นชมรมว่ายน้ำไอจังเนี่ยที่ไปหวดกันบนเขาถ้าจำไม่ผิดนะตอนเด็กๆที่ชอบมาก route หัวหน้าห้องก็ไฟแรงไม่แพ้กันนะครับหวดกันในโรงเรียนเลยเออแล้วก็มี route ลับอีกสาว route ลับนี่ป่วนมากนะแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับเอาจริงผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เคยดูแล้วแหละแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยนะต้องลองไปสัมผัสจริงๆมันฟินนะ ต่อมาดีกว่านะครับเรื่องเมื่อกี้เนี่ยเป็นการอกหักในวันคริสต์มาสแล้วเปลี่ยนชีวิตอันนี้เนี่ยเป็นกล้องครับมีกล้องเข้ามาในชีวิตและชีวิตเปลี่ยนไปโปโต้คาโนะครับแฟนผมอยู่ในรูปนี้ซึ่งจะเป็นคนไหนก็แล้วแต่นะแล้วแต่ทางเลือกเลยเพราะมันเป็นการแบ่ง route ตามคลิปของวันนี้ไงส่วน point หลักของเรื่องนะครับก็จะดำเนินที่พระเอกนี่แหละพระเอกชายหนุ่มนักเรียนมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาที่ใช้ชีวิตไปวันๆนะครับไร้แก่นสารมากงานอดิเรกก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช้ชีวิตเรื่อยๆไปเปื่อยมากจนวันหนึ่งพ่อได้ซื้อกล้องใหม่ครับแล้วก็ได้สืบทอดกล้องเก่าของพ่อมากลายเป็นกล้องถ่ายรูปเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเพราะว่า จากเดิมที่ไม่ได้มีอะไรทำเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยนะครับพอมีกล้องเข้ามาเนี่ยก็ได้หัวข้อในการทำกิจกรรมไงเปลี่ยนตัวเองตะเวนถ่ายรูปไปเรื่อยอ่ะเห็นสาวคนไหนทำอะไรอยู่ก็ตามก็ถ่ายหมดก็เลยทำให้ไปรู้จักสาวๆมากหน้าหลายตานะครับมีสาวๆมากหน้าหลายตาเข้ามาในชีวิตให้กล้องสื่อรักนั่นเองคือฟังแล้วคอนเซปต์มันดีนะแต่ผมไม่ค่อยอินเรื่องนี้เท่าไหร่ไงไม่เท่าอามากามิเพราะว่ามันอาจจะสั้นไปด้วยบาง route อ่ะมันรวบที่ต้นเรื่องใช่ไหมครับแล้วมันก็มาคลี่ออกเป็น route ที่ปลายเรื่องไงมันก็เลยได้หลาย route มากได้จบสาวหลายคนมากแต่ว่ามันก็จะเป็นต้นเรื่องรวมกันแล้วก็ค่อยมาแยกกันเป็นคนละตอนคนละตอนอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่มั้งถึงจะบอกอย่างนั้นนะครับแต่ก็มีรักดีๆเยอะนะของพระเอกของเรื่องนี้แบบเพื่อนสมัยเด็กที่แสนดีใช่ไหมครับอันนี้ผมผมก็ชอบเหมือนกันประทับใจสาวนักกีฬาก็ดีนะครับรู้สาวนักกีฬาเนี่ยแล้วก็มี route รุ่นพี่ใส่แว่นใช่ไหมครับที่เป็นผู้คุมกฎหรือประธานนักเรียนสักอย่างแล้วก็มี route รุ่นน้องสายยิมนาสติกครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยเออมี route น้องสาวด้วยนะครับเรื่องนี้เนี่ยมี route น้องสาวด้วยจำได้อันนี้แหละข้อดีเลยครับมี route น้องสาวลองไปหาดูแล้วกันถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูเรื่องนี้มันไม่ได้ดังเท่าอามากามินะครับแต่ feel มันจะออกคล้ายๆมาก character ก็แตกต่างทุกตัวเลยแทบจะไม่มี character ซ้ำกับอามากามิเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นตัวของตัวเองครับติดตรงที่มันไม่ค่อยอินเท่าไหร่ต้องไปดูเองคนอื่นอาจจะอินก็ได้ผมอาจจะไม่อินคนเดียวก็ได้ใครจะรู้อะ ต่อมาดีกว่านะครับ อันนี้กลับไปรักๆที่บ้านนอกแบบแบ่ง route ครับ ตำนานที่ใครทุกคนต่างก็พูดถึงกันครับ โยโซกะโนโซระฟากฟ้าแห่งความสัมพันธ์ รู้สึกเหมือนว่าเพิ่งตัดคลิปไปเมื่อประมาณ สามสี่ คลิปที่แล้วอะแต่มันก็แบ่ง route อะนะ มันก็ต้องใส่มานะครับ ก็เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องคู่นี้ครับที่เพิ่งสูญเสียพ่อแม่ไปนะ สูญเสียไปแล้วทุกสิ่งไม่เหลืออะไรครับ ก็เลยอยากจะตั้งหลักสักหน่อย กลับไปพักหายใจที่บ้านนอกที่ที่เคยอาศัยอยู่เมื่อครั้งที่ยังเป็นเด็กนะครับ พอย้ายกลับมาแล้วเนี่ยก็จะได้มาเจอกับเพื่อนๆเก่าๆใช่ไหมสาวๆที่ได้มาทำความรู้จักกันอีกครั้ง ได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์ความหลังกันไง โดยแบ่งเป็น route route นะครับ แต่จะออกความเป็นเรทนิดนึงนะ เพราะมันมีฉากแบบถึงอกถึงใจอ่ะ ซึ่ง route แต่ละ route เนี่ย character นางแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ในระดับที่ดีนะ อย่างคุณหนูนะครับ route คุณหนูแบบคลาสสิกเนี่ยอันนี้คือผมหลงมากนึกว่าจะจบแบบฟินๆกับคุณหนูแล้วนะ ที่ไหนได้แม่งแบ่ง route ซะงั้น แล้วก็มี route เพื่อนคุณหนูนะครับที่เป็นมิโกะผมสั้นเนี่ยที่นิสัยขี้เล่นนะครับจำเนื้อหาแทบไม่ได้แต่จำได้ว่ามีคนนี้เหมือนกันน่ารักอยู่ แล้วก็มี route ของสาวแว่นด้วยครับก็ถือว่าทำได้ปกตินะดีไอ้เรื่องนี้มันติดอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือ route สุดท้ายนี่แหละมี route ของน้องสาวครับอาจจะคิดว่าคล้ายๆกับเรื่องเมื่อกี้ใช่ไหมจริงๆไม่คล้ายอันนี้เป็นน้องสาวแท้ๆเลย และต้องบอกว่าหนักเกิน route อื่นเนี่ยจะเน้นหวานๆใช่ไหมจีบกันแล้วก็ค่อยมาแบบทำอะไรกันแบบคู่รักอะแล้วก็ดึง character ของสาวคนนั้นออกมาใช่ไหมครับแต่ว่า route ของน้องสาวเนี่ยไม่รู้พระเอกนี่มันไปอดอยากมาจากไหนนะและแถมที่ต่างอีกอย่างนึงก็คือ route อื่นเนี่ยจะมีนางเจ้าของ route คนเดียวที่เป็นนางเด่นใช่ไหมครับพระเอกเนี่ยแทบไม่มีความสัมพันธ์กับสาวคนอื่นเลยที่ฉายให้ดูนะมีนางเอกของ route คนเดียวแต่ route น้องสาวเนี่ยนะครับแตกต่างครับมีความสัมพันธ์กับสาวแว่นด้วย สาวแว่นที่มาเซอร์ไพรส์ประตูกาหน้าประตูนั่นแหละไม่รู้ทำไมถึงไม่ล็อกประตูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เพราะงี้แหละมันถึงได้กลายเป็นตำนานนะครับใช่ไหม route ของนางอื่นเนี่ยถึงจะบอกว่าดีแต่จำแทบไม่ได้จำได้อย่างเดียวหน้าประตูบ้าน เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับโอ้โหอันนี้อธิบายไม่ถูกเลยแต่เป็นอนิเมะที่เติมเต็มจินตนาการได้ดีมากเรื่องหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือเรื่อง One Room ครับห้องห้องหนึ่งที่บอกว่าเติมเต็มจิตใจเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นอนิเมะแนว first person ครับที่ให้คุณเนี่ยเป็นตัวเอกเองเลยคุณไม่ต้องมามีโอ้โหพระเอกคนไหนมาคอยจีบสาวคุณแบบเป็นตัวเอกเลยไม่ต้องพึ่งใครมาดำเนินเรื่องทั้งนั้นเป็นมุมมองของเราครับชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในห้องห้องหนึ่งในโตเกียวเรียกว่าเป็นห้องเชือดเลยได้ไหมเพราะว่ามีสาวๆเนี่ยมาห้องนี้บ่อยมากจริงๆมันไม่ได้บ่อยดิแต่ว่ามันแบ่งเป็น route ๆใช่ไหมครับก็ได้มาสานสัมพันธ์กันช่วยเหลือสาวๆแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยก็จะมีปมแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่ามี character อะไรบ้างนะเท่าที่จำได้จะมีน้องสาวใช่ไหมครับแล้วก็มีสาวคนหนึ่งที่มาให้ติวแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่อดีตมีความฝันแต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้วมีหลาย route มากนะครับเราไปทวนดูกันเอาเองแล้วกันเพราะมันมีตั้งสามซีซั่นใช่ไหมซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือเป็น first person ใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมดูจบทั้งสามซีซั่นนะแต่ผมรู้สึกไม่อินกับมันเท่าไหร่เลยไม่รู้ทำไมนะใครที่เคยดูแล้วรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับเพราะว่าจะประหลาดไม่อินกับเรื่องนี้แค่คนเดียวก็ได้ไง ต่อมาดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยมันบอกว่าเป็นอนิเมะที่ pure route นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ pure route อย่างแท้จริงนะ มันมีการแบ่ง route ครับ นั่นก็คือเรื่องคิมิคิส Pure Route สานรักจูมพิษหัวใจ คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแนวรักๆในโรงเรียนเหมือนเรื่องอื่นๆ ที่มาปรากฏในวันนี้นี่แหละ แต่ว่าไม่ได้แบ่ง route เยอะเหมือนเรื่องอื่นนะ แบ่งกันแค่สอง route แล้วก็แบ่งแบบประหลาดด้วย ไม่ได้แบ่ง route แต่แบ่งพระเอกเป็น สอง คน แล้วก็มาอยู่เนี่ยมาอยู่ร่วมกันนี่แหละ เอาสาวๆไปต่อสู้แย่งชิงกันคนละครึ่ง เขียนบทและกำกับแบบ สองร้อย ไอ คิว ครับ จากเดิมเนี่ยคิดว่าโอ้แบบฟินเป็น สอง เท่า และแถมเนื้อเรื่องยังเข้มข้นอยู่ แต่กลายเป็นปวดหัว สอง เท่าแทน เพราะว่ามันต้องแย่งชิงพระเอกกันอีลุงตุงนางยุ่งเหยิงสุดๆอ่ะ เพราะปกติเนี่ยมันจะมีนางหนึ่งนางสองนางสามแข่งกันใช่ไหมแต่อันนี้แบบนางหนึ่งนางสองนางสามแข่งกันสองคู่เลย และแถมเนื้อเรื่องยังงงด้วย มันแบ่งพระเอกเป็นสองคนนี่แหละ คือสองคนที่เป็นเพื่อนซี้กันนะ ที่เรื่องที่แต่งมาใหม่เนี่ยแต่มันแทบไม่เคยเจอกันเลยฮะ และการต่อสู้แย่งชิงกันทั้งสองฝั่งเนี่ยมันไม่ค่อยจะมาเจอกันเท่าไหร่เลย มันอยู่คนละเรื่องอ่ะ และอีกสองนางที่ควรจะได้เป็นตัวเอกก็ได้เป็นเป็นตัวประกอบด้วย และคู่รองก็เนื้อเรื่องจืดจางไม่ต่างจากแบ่งรูธรรมดาเลยนะ คู่ของผมดำฮิเมคัตเข้าวินน่ะแต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นั่นแหละนะครับ เพราะว่า character ตัวละครสาวในเรื่องใช่ไหมล่ะทำได้ดีมากนะ มันลงตัวนะ ถึงแม้บางคนจะได้กลายเป็นตัวประกอบไป แต่ก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่ ชอบ character ตัวละครหญิงต่างๆของเรื่องนี้นะ ดีมาก อยากจะให้เธอเฉิดฉาย ต่อมาดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอนิเมะที่พยายามจะสานต่อตำนานรักวันคริสต์มาสครับ แต่ว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ นั่นก็คือเซเลนนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนเรื่องส่วนใหญ่ที่ผ่านมานี้นี่แหละ เป็นชายหนุ่มที่ไปพัวพันกับหญิงสาวต่างๆ มากมายแบบแยก route นะครับ เดินเรื่องทำความรู้จักจีบกันปักธงปิด job ไปทีละคนทีละคนตามแบบฉบับเรื่องแนวนี้นะครับ คือตอนเรื่องนี้ประกาศทำอนิเมะเนี่ยนะครับ คือผมดีใจมากนะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราชอบอามากามิใช่ไหมล่ะ ชอบอามากามิมาก แล้วพอประกาศทำแล้วแบบมีโรงเรียนเดียวกันใช่ไหมชุดเดียวกันชุดเดิมเลย ด้วยความผูกพันในตอนเด็กไงมันเลยยิ่งทำให้เราตั้งตารอใช่ไหมล่ะแต่พอมาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เลยนะ ดูจนจบนะ แต่ไม่ได้ประทับใจอะไรเป็นพิเศษเลย ไม่รู้ว่าเราโตขึ้นหรือว่ามันทำไม่ดีนะว่าตอนเด็กๆเราชอบมากอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครหาแนวๆนี้อยู่นะครับโรแมนติกแยกรูทเนี่ยสานสัมพันธ์กันและลงเอยกัน มันก็ยังพอได้อยู่นั่นแหละนะครับมันตรงตามหัวข้อไงอันนี้แล้วแต่คนจริงๆนะ มาที่เรื่องนี้ดีกว่าครับ เรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอนิเมะที่ดังอยู่นะ มาจาก visual novel ของค่ายคีครับ นั่นก็คือแคนนาดนั่นเองจริงๆจะบอกว่ามันแบ่ง route มันก็ถือว่าแบ่งนะ มันมีตอนพิเศษที่เป็นสาวๆคนอื่นนะครับ แต่มันออกความเป็นเรื่องเดียวมากกว่า ก็คือ route ของหัวแมลงสาบใช่ไหมเป็นเนื้อเรื่องหลักยาวๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยหัวแมลงสาบก็จะชอบไปพัวพันกับเขาด้วยตลอดเวลาเหมือนเป็นนางเอกหลักนะครับ แต่ตอนปลายเรื่องเนี่ยมันจะมีแบ่งอีกว่าเป็น happy end หรือว่าไม่ไม่ happy end งงไหมคือมันมีแบ่งเป็นสาวคนอื่นด้วย แล้วก็มีแบ่งใน route ตัวเองด้วยว่าเป็น happy หรือ bad นั่นแหละ ก็ตรงตามหัวข้อของเราวันนี้นี่แหละนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนะ ไม่ค่อยชอบ route หัวแมลงสาบเท่าไหร่เลย เข้าใจแหละว่าเป็นนางหนึ่ง แต่ถ้าเกิดใครเคยดู route ของหัวขาวนะครับ ที่เป็นแฟนกับพระเอกแล้วต้องแยกจากกันไป เพราะว่าไปทำตามความฝันน่ะ จะเข้าใจ แล้วก็ route ของสองพี่น้องหัวม่วงอ่ะที่ตบกันแย่งผู้ชายอ่ะ จะเข้าใจว่ามันดีขนาดไหนใช่ไหมครับ คือผมชอบสอง route นั้นมาก โดยเฉพาะหัวขาวเนี่ยชอบมาก ไม่ถูกใจ route หลักเขาอีกแล้ว รู้สึกว่าวันนี้ขี้บ่นมาก พอเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน